โอเคนะครับทีนี้มาจัดการกับตัว จดหมายกันต่อนะครับ ทีนี้ให้นักศึกษาเนี่ยคลิกไปที่ บรรทัดสุดท้ายของเอกสารฉบับนี้ ซึ่งบรรทัดสุดท้ายของเอกสารฉบับนี้จะอยู่ที่ตรงนี้นะครับ เพราะด้านล่างเนี่ยไม่มีอะไรแล้วนอกจาก footer นะครับ โอเคนะครับ ที่บรรทัดดังกล่าวนะครับ นะครับ จากนั้นนะครับกด enter สาม ครั้ง เพื่อจะเว้นระยะจากตัว head letter head นะครับกับข้อมูลส่วนแรกของจดหมายนั่นก็คือ วันที่นะครับ เดี๋ยวจะนักศึกษาพิมพ์ตามผมไปแล้วกันนะครับ September นะครับ นะครับ ไหนก็เป็นวันที่ที่เราเป็นคนออกจดหมายหรือเขียนจดหมายนะครับ จากนั้นกด enter สี่ครั้งนะครับ เพื่อเว้นระยะจากตัววันที่เนี่ย นะครับกับ ที่อยู่ของ ผู้รับจดหมายนะครับ ตรงนี้เราจะอาศัยคำสั่งที่ชื่อว่า address block นะครับ ลองคลิกดูเลยนะฮะ ทันทีที่เราคลิกคำสั่ง address block ก็คือบล็อกของที่อยู่นะครับ มันจะมีรูปแบบมาให้เราเลือกว่าที่อยู่เนี่ยต้องการจะแสดงผลแบบใดนะครับ ลองสังเกตที่ด้านซ้ายแล้วก็ดูด้านขวาดูประกอบด้วยนะครับ บางแบบก็มีชื่อบางแบบก็ไม่มีนะครับ ครับ ตอนนี้ผมขอเลือกเป็นรูปแบบเดิมแล้วกันที่โปรแกรมเขาตั้งค่าไว้ให้นั่นก็คือ แบบ Joshua Randon เจ อาร์ นะครับ ตัวอย่างด้านขวาก็จะ แสดงข้อมูลนะครับของ record ที่หนึ่ง นะครับ หรือว่าข้อมูลของบุคคลคนแรกนะครับ ในตารางข้อมูลนะครับ แบบนี้ แล้วก็คลิกโอเคนะครับ นะครับตรงนี้จะแสดงเป็นโค้ดที่ชื่อว่า address block นะครับ ถ้าเราต้องการจะดูตัวอย่างนะครับ เราสามารถไปคลิกที่ปุ่ม preview result ได้นะครับ มันก็จะแสดงออกมาแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าอย่างที่ผมเคยอธิบายในหัวข้อที่แล้วเนี่ย ถ้าเกิดตัวบางเขนมันไม่ขึ้นนะฮะ แสดงว่าเราเนี่ยอาจจะยังไม่ได้กำหนด mat field ก็ต้องไปกำหนดซะด้วยให้ city นะครับ แสดงเป็น เป็น district นะครับ ตรงนี้ผมจะปิดตัวอย่างก่อนนะครับ โอเคนะครับ หลังจาก address block นะครับ กด enter สอง ครั้งนะครับ นะครับ ตรงนี้เนี่ยจะให้ ป้อน คำขึ้นต้นนะครับ ป้อนคำขึ้นต้นว่า dear แล้วกด space bar หนึ่งครั้งนะครับ เป็นการเว้นระยะหนึ่งเคาะ นะครับ โอเค จากนั้นเราจะให้ข้อมูลตรงนี้แสดงเป็นชื่อของของของบุคคลที่เรา นะครับจะ ส่งจดหมายไปถึง นะครับ ก็จะใช้คำสั่ง ที่เรียกว่า insert merge field นะครับ ก็คลิกเข้าไปที่ลูกศรของมันนะ มันก็จะมี field ต่างๆให้เลือกว่าอยากจะให้ field อะไรเนี่ยโชว์ขึ้นมา ผมก็จะเลือกเป็น name นะครับ นี่นะฮะ เรียบร้อยนะครับ ถ้าเรากด preview result ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ เราจะเห็นเลยว่า นี่นะครับด้านบนนะก็เป็นชื่อที่อยู่ของเขานะครับ แล้วก็คำขึ้นต้นถึงคุณจุดๆนี่ก็คือคุณคนที่เป็นข้อมูลเดียวกันนะครับ ถ้าสมมุติเราลองเลื่อน record นะครับ โดยคำสั่งอันนี้ เห็นไหมครับ ข้อมูลมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ แบบนี้นะครับ โอเคนะครับยกเลิกการดูตัวอย่างนะครับ จากนั้นกด enter ลงมานะครับ สองครั้งนะครับ ตั้งแต่ส่วนนี้เป็นต้นไปเนี่ยจะเป็นเนื้อหาหรือว่าใจความของจดหมายที่เรียกว่า body นะครับ เราจะอาศัยการใช้คำสั่งคำสั่งหนึ่งนะครับ ที่เรียกว่า insert text from file นะครับ ก็คือเป็นการดึงข้อมูลทั้งหมดจากเอกสารอื่นเข้ามาแทรกในเอกสารปัจจุบันนะครับคำสั่งนี้อยู่ที่ insert นะครับ จากนั้นมองขวาไปที่ กลุ่มคำสั่งที่ชื่อว่า text นะครับ แล้วก็เลือกลูกศรของปุ่ม object นะครับ ลูกศรของปุ่ม object แล้วก็เลือก text from file นะครับ ซึ่งไฟล์ที่เราจะนำข้อมูลมันมาใช้งานเนี่ย นะฮะ <coughs> จะมีชื่อว่า นะครับ จะมีชื่อ นะครับ จะมีชื่อว่า Word ห้า body ซึ่งไฟล์ตัวนั้นเนี่ยเราอาจจะได้มาจากการดาวน์โหลดจาก เพจของรายวิชา นะครับ โดยที่เราไม่ต้องมาเสียเวลาพิมพ์เองใหม่ทั้งหมดนะ ก็ใช้ไฟล์ตัวนี้เลยแล้วกันนะครับ Word ห้า body นะครับ แล้วก็ insert นะครับ ข้อมูลทุกอย่างในไฟล์ body นะครับ มันก็จะถูกแทรกเข้ามาในส่วนนี้แบบรวดเร็วนะครับ เอาละครับ ทีนี้ไปดูกันต่อนะครับ มาดูในเนื้อความจดหมายนิดนึงนะครับ สังเกตที่บรรทัดที่ สอง ของย่อหน้าใจความจดหมายฉบับฉบับนี้กันนะครับ ระหว่างนะครับคำว่า of กับบาทเนี่ยมันจะมีเคาะ space สองครั้งอยู่นะครับ ตรงนี้ให้นักศึกษาคลิกเข้าไปที่ช่องว่างระหว่าง สองคำนี้นะครับ <coughs> คือใจความจดหมายเขาจะบอกว่านะครับขอขอบคุณที่ท่านได้บริจาคนะครับเงินจำนวนจุดๆบาทนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราจะให้แสดงนะครับส่วนที่เป็นยอดเงินของของของบุคคลคนที่เราจะส่งจดหมายไปขอบคุณเขาเนี่ยนะครับ โดยการคลิกไปที่ mailing อีกครั้งหนึ่งนะครับ นะครับ แล้วก็เลือกคำสั่ง insert merge field นะเราจะเอายอดเงินมาโชว์นะครับ แล้วก็เลือกคำสั่ง donate นะครับ ซึ่งเป็น field ที่เก็บยอดเงินบริจาคของแต่ละคนไว้นะครับแล้วก็คลิกออกมานะตรงนี้ก็จะมีโค้ดขึ้นชื่อว่าเป็น donate นะครับ ทีนี้ลองไป preview result อีกรอบหนึ่งนะครับ ดูตัวอย่าง นะครับ คุณสิริชัยนะครับเขาบริจาค แปดแสน นะครับ ถ้าเราเลื่อน record ไปนะข้อมูลก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ คุณอมรนะบริจาค หกแสนห้าหมื่น อย่างนี้เป็นต้นนะครับ หรือถ้าเลื่อนถอยกลับมาก็จะเป็นคุณคนแรกนะครับ คุณวิเชียรนะก็บริจาค เจ็ดแสนห้าหมื่น โดยประมาณนะครับ อันนี้ก็เป็น คำสั่ง insert merge field นะครับ โดยการแทรกส่วนของข้อมูลที่เป็นตารางเข้ามานะครับ ที่เราเคยจัดเก็บไว้นะครับยกเลิกการ preview result นะครับ ก็จะได้โค้ดกลับมาเหมือนเดิม นะครับ